คลิปนี้คือเทคนิคการจัดไฟง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียบปลั๊ก จากสภาพแสงไม่สวยให้กลายเป็น vlog แบบมืออาชีพแบบนี้ครับ ดูให้จบทำเป็นแน่นอนครับ ครั้งนี้เนี่ยเป็นการใช้งานจากประสบการณ์จริง เพราะว่าเราเนี่ยเดินทางไปยังอำเภอแม่แจ่ม จากเชียงใหม่ไปเนี่ยเกือบ 3 ชั่วโมงเลยนะครับ และในที่สุดก็ถึงบ้านของเราที่เราจะพักในคืนนี้ครับ เป็นบ้านที่ไม่มีปลั๊กเสียบ เพราะไม่มีไฟฟ้า และที่นี่ก็คือบ้านป่าบงเปียงครับ กลางวันเนี่ยไม่มีปัญหาอะไร แต่พอถึงช่วงกลางคืนที่จะถ่ายตอนกินอาหาร แสงมันเป็นแบบนี้เลยครับ เป็นแสงจากหลอดไฟโซลาร์เซลล์ มันก็จะดูครึ้มๆทึมๆ ไม่ค่อยมี feeling ถ่ายอาหารไปเนี่ยไม่ได้ mood แน่นอน ผมจะเริ่มจากไฟหลักดวงแรกของเราครับ
Ulanzi PL25 ตัวนี้คือไฟแรงสว่างตาแตกเลย มีเปิดง่ายๆนะ บิดตรงด้านบนนี่คือเปิดละ นี่สว่างมาก ส่วนด้านล่างก็ปรับนะครับ 4 เคลวินด้านล่างนี้เลย นะก็จะเอาจะประมาณนี้ กะเอา
ไฟตัวนี้เป็นไฟ LED แบบพกพานะครับกำลังไฟถึง 25 วัตต์ สว่างสูงสุดถึง 3,200 ลักซ์ที่ 0.5 เมตร น้ำหนักเบาเพียงแค่ 202 กรัม ถ้าเปิดไฟสูงสุดเนี่ยใช้งานได้ถึง 30 นาทีเลยนะ แบตเตอรี่มีขนาด 4,000 มิลลิแอมป์ปรับอุณหภูมิสีได้ตั้งแต่ 2,700 เคลวินจนถึง 6,500 เคลวินครับ รองรับการชาร์จเร็ว PD ผ่าน USB Type C ครับ ตัวไฟเนี่ยจะมี soft ติดมาให้ด้วย สามารถถอดออกได้นะครับ
เราจะไม่ส่องไปตรงๆแบบนี้นะ ถ้าส่องไปตรงแบบนี้แสงมันแข็ง แสงมันแข็ง ย้ายไปไว้ตรงนู้นข้างๆนะอ่ะ นะครับ นี่ ตั้งไว้ตรงมุมด้านนี้ อาจจะเอาขึ้นนิดนึง อ่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาไฟอันเนี้ยสองอันนี้ออกนะครับ เพราะว่ามันไม่สวย แสงมันใช้ไม่ได้เลย ว่าจากนี้ก็ได้ แล้วตัวต่อไปผมก็จะมาใส่แสงบรรยากาศนิดหน่อย โดยเป็นไฟตะเกียง นะครับ ก็ มีพกติดไว้ก็ดี นะก็จะมีตะเกียงด้านหลังแล้ว แล้วก็ด้านนี้ถ้ามันมืดไปผมก็จะเติมด้วย VL120 นะครับ ตัวนี้ใช้มานาน ใช้ดีมาก เติมแสงด้านนี้นิดหน่อย นี่ หน้าด้านนี้ก็ไม่มืดละ จากแสงสีขาวเมื่อกี้นี้ จากกล้องนี้ เอาง่ายๆ เอาแค่ดูตอนนี้ใหม่ จากกล้องนี้เลยก็ได้ สวยกว่าเดิมไหม เพราะนั้นเราพกไฟแบบนี้ไปได้เลย เราไม่ต้องกลัวเลยว่า จะ มีปลั๊กหรือไม่มีปลั๊ก เพราะว่าที่นี่ไม่มีไฟฟ้าจ้า นะครับ เราอยู่ที่บ้านป่าบงเปียงนะครับ ไม่มีไฟฟ้า เขามีโซลาร์เซลล์ก็จะมีไฟดวงเล็กให้2ดวงแค่นั้น เพราะนั้นไฟดวงนี้ที่เราใช้เนี่ยมีแบตเตอรี่สว่างมากนะครับ เปิดไม่ต้องสุด เปิดแค่ครึ่งเดียวใช้ได้ยาวๆเลย ถ่ายงานแบบนี้โอเคเลย work ชอบ เดี๋ยวผมก็ถ่ายจากมุมนี้เลย เราก็ไม่ต้องใช้ ISO ที่มันสูงมากอะเพราะว่าไฟเราอะสว่าง
พอเราเนี่ยไม่ต้องใช้ ISO ที่มันสูงมาก ไฟล์วิดีโอของเราเนี่ยก็จะคมชัดไม่ค่อยมีจุดรบกวนครับ ถ้าเราอยากได้ mood มืดๆเนี่ยเราก็แค่เอาไปปรับตอนตัดต่อเท่านั้นเอง ต่อไปมาดูเทคนิคการถ่ายกันครับ
เราก็จะมีการแตกช็อตก็คือเมื่อกี้เนี่ยอาจจะถ่ายกว้าง ถ่ายรวมหมดเลยให้เห็นทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตอนเนี้ย อิริยาบถก็คือ กำลังย่างหมูอยู่ เราก็จะ มาเก็บเป็นมุม close up ดูตรงอาหารนี้ เพิ่มนะตอนที่คีบว่าเราคีบอะไร แล้วก็อาจจะดูแบบ สีหน้านะครับ โดยที่มีเตาหมูกระทะเนี่ยเป็นโฟกัสอยู่ข้างหน้า
แล้วพอเอาวิดีโอไปตัดต่อเราก็จะได้ผลลัพธ์แบบนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากช่วยแชร์ด้วยนะ มีความคิดเห็นยังไงหรือว่าสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ครับ สุดท้ายอย่าลืมกดติดตามช่อง DOODEE VDO ไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ